สวัสดีครับผมมาออกหมายนะครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่เบ็ดนะครับไม่ได้กักดังวันแหวันนี้มายิงปลานะครับผม ก็ดูสภาพหมายนะครับอ่างเก็บน้ำหนองค้อตอนนี้ถือว่า น้ำน่าจะลดลงจัดเลยนะครับผม แรงมาก ดูสภาพหมายที่ผมมายิงนะครับวันนี้ ก็มาแต่เช้านะครับผมก็ยังไม่เจอไปตัวหนึ่งละยิงได้มาติดติดไว้ตัวหนึ่งยังไม่ทันได้ลงไปเอานะครับผม ก็ อ่านวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม เช้าเช้าแดดแรงๆครับ เหงื่อแตกพลั่กเลยครับผม ขอติดตามรับชมผลงานนะครับว่าจะมีแต้มมีตัว มีผลงานให้ได้ชมกันหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวพรานเล็กจะพาลงไปเอาปลานะครับ มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับโอ้โหสวยๆเลยครับผม มันมีตัวหนึ่งวิ่งอยู่ตรงนั้นนะที่ผมเห็นดำๆอ่ะมันเป็นดำๆนะ
นู่นน่ะดำนู่นอะไรไม่ใช่เปล่า
เฮ้ยแต่มันจะล่องเลย โอ้ติด โอ้ใสสวยด้วย ใสสวยนะครับไหน นี่นะครับผม ใสงามๆเลยครับ ก็ไปติดตามผลงานแต้มต่อไปนะครับผมมาแล้วครับผมแต้มแรก ไม่แห้วแล้วนะครับ รอดแห้วแล้วนะครับ กับลูกดอก ช่างเอฟนะครับผม ไปครับผม แม่งไม่ยอมขึ้นเลยห่าเอ้ย ไม่ถึง เอ้ย เนี่ย โดนไหม เสียดายว่ะสามตัวแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับผมแต้มที่สองครับนี่นะพล ไม่ได้ถ่ายช็อตยิงครับเปิดกล้องไม่ทัน ไปครับเดี๋ยวพาลงไปดู นี่ครับผมมา มาดูกัน ว้าวเข้าไหนเนาะ โอ้โหตัวอ้วนตึ๊บ มาขึ้นอยู่นี่เลย ปาก วิบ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  จะไปเหลือเลย โอ้โหตัวเบลเริ่มเลยตะพุน น้อยที่ไหนอะ เออสายโลอยู่ โดนโดนใต้ท้องเลย นี่ครับผมแต้มที่สองครับผม โอ้ ตั้งแต่เช้านะครับ แต้มแรกแต่แต้มที่สองก็มาแล้วครับผม ไปครับผมตามผลงานแต้มต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปเก็บไอ้เจ้านี่ก่อนนะครับ ไซโลนะครับผมดู งามๆเลยครับ โอ้โหตะพลไข่เต็มท้อง